เบาๆลูกเอ้ยแขนจะหลุดแล้วมารวย ฮะ แขนเองจะหลุดไหมลูกมารวยฮะ มาให้พ่อลูบหัวก่อน มาให้พ่อลูบหัวก่อน ไม่มีให้พ่อลูบหัวก่อน มาให้พ่อลูบหัวก่อนเร็วอย่าลีลาเยอะรู้อีกนะเราอ่ะ ฮะ เบาโอ้โห กระโดดงับเลยตูด หิวขนาดนั้นเลยไง กินทั้งวันแล้วนะ จะเลี้ยงเองไม่ไหวแล้วนะมารวยนะ นะมีใครสนใจรับเลี้ยงไหมครับ มีใครสนใจรับเลี้ยงมารวยไหม มีใครสนใจรับเลี้ยงมารวยไหมครับหืม มีใครสนใจรับเลี้ยงมารวยไหม แขนจะหลุดเอาละ